ค่ะวันนี้เรามารีวิวของเล่นกันดูกันเลย นี่ชิ้นแรก แกะออกมาเลย
มันคืออะไรคะน่ะ
มันคืออะไร
มันคืออะไรอ่ะ
รถดับเพลิง
รถดับเพลิงโอ
โอ้้เปิดสวิตช์เลย
เอ้ยไม่มีถ่านก้อนหนึ่งนะครับเราหาถ่านก่อน เอาละครับใส่ถ่านมาแล้วแล้วก็เปิดสวิตช์โอ
โอ้้
นี่มันมีที่ฉีดน้ำด้วยนะครับที่ฉีดน้ำมันจะคอยขึ้นลงตลอดเห็นไหมมันลงแล้วมันลงแล้วนะครับนี่ โอเคล้อมีไฟด้วยโอเคดูของเล่นชิ้นถัดไปเลย
มาต่อมาเราจะมาดูอะไรดี นี่ไดโนเสาร์ dinosaur เปิดเลย โอ้ เอ้า มาดูตัวถัดมากันเลย นี่จะเป็นอะไรเนี่ย โอ้ ไดโนเสาร์เหมือนกัน โอ้อันนี้ก็ไดโนเสาร์เปิดแข่งกัน ว้าว ต่อมาเราจะมาดูเจ้าคิงคองยักษ์ เปิดได้ครับ ตรงไหนวะ โอ้ นี่ต่อไปก็เป็นช้างอยู่ละ
รู้ไหม
โอ้ เก็บคิงคองไปก่อนโอ้ อันนี้แม่วัว โอ้โห สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย